สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมวันนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันนี้ครูมวลชน มาอยู่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาครับ ตอนนี้เขามาส่วนงัวครับเห็นน้ำเลียนราคางัว สำหรับสัปดาห์นี้เป็นจังใดนะครับสัปดาห์ก่อนนี่คุณจักว่าราคางัวถูกอยู่ นะครับพอฟัง สัปดาห์นี้จะสิเป็นจังไดเสาร์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอีกน้อยจะเข้าไป อ่าเรียนราคางัวให้พี่น้องเบิ่ง ครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิซื้อตัวขายบ่ บ่ขาย
ชมบรรยากาศไปกันครับ งัวเธอกระไรครับ ชมบรรยากาศไปก่อน โอ้สวัสดีอา
โอ้
เอามาจากพ่วงมือเนี่ย
เอามาหลายตัวครับ
ที่
เจ็ดตัวอยู่
ตัวนี้เท่าไรเปิดเท่าไรตัวใหญ่
ขายได้เพิ่นแล้วสี่หมื่นสอง
โอ้โหตัวใหญ่
นี่ละ
สี่หมื่นสอง
ใหญ่ดีตัวนี้
ครับใหญ่อยู่ครับงามอยู่
งามพร้อม
ใช้ตัวใดอีกบัด
ตัวนี้ขายเพิ่นแล้วสองหมื่นเจ็ด
ต้น สองหมื่นเจ็ดโอ้ สองหมื่นเจ็ด ยกบุนี่กับแมนติบุนี่
ใช่ครับ
บุนี่
บ่แม่นว่าผมมูนี่มูของผมทำไม
โอ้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 ครับครับขอบคุณหลายๆครับโอ้มันมันตะเศร้า สี่หมื่นสองครับอันนี้สองหมื่นเจ็ด ราคาพอฟังอยู่ ชมบรรยากาศเป็นเดือกันครับ สำรวจสนามให้พี่น้องเบิ่งก่อน เนาะย่างให้พี่น้องเบิ่ง งัวหลายๆก่อน
ตอม บอกเป่ากูโทรมาคุยกันแต่ว่าไก่มันเตะไก่มึงตาย
ไก่โปตายแล้ว ไก่ออกแล้วไก่โป
กูว่าเดียวบอกเป่ามาคุยกูว่าบอกตอมมาบอกกูบอกตอมก็ต้องคุยว่าไก่มัน
เตะกันผักแต่ว่าตายเลย
ตัวนึงแม่สาว ตัวนึงแม่สาว นี่แม่สาวนี่
ไปครับเชิญคุณลูก ชมบรรยากาศไปเลยนะครับ
ขาย ขายได้จักบาท ขายได้จักบาท เอามองขายเลย เอามองขายเลย เอาที่ขายเลย
ใส่ตัวเมียให้ตัวถึกเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับนายก
ตัวไหนสวัสดีครับ
โอ้ยแม่น้อยมันบอกแม่สาวน้อยเขาอยากได้ไปเลี้ยงเขายังไปรอกล้วยอยู่เลยยังมาเบิ่งง่วย
เมียหน่อย โอ้
แต่ยังมาคือมาทำคือเขา
มาเก็บชีพซื่อๆ ว่าท่านได้หยังมาง่วนยังหลายอยู่นี่อยู่ของ
โอ้ยผมก็ขาย
นึกออกว่าท่านได้
ขายไปขาดทุนมาหน่อยได้มั้ง
โอ้ย
เจ็ดพันกว่าโซอยู่ซื่อๆ
มามาหาข่อยมีแต่ให้ข่อยขาดทุนข่อยเฮ็ดจั่งใดข่อยก็เลี้ยงไว้ก่อน
โอ้ยใครแล้วผู้มีเงินทุนหมุนผู้ที่ใส่นี่เขามันอยู่มันโบกหมุนลงไปใส่นี่เอาไหมก็ได้ตัวเคยได้อยู่ตัว
ครับครับครับ สวัสดีอาเอามาจากโตลามื้อนี้
เอาอันแปดโตจ้ะ
โอ้อันนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่นแม่ลูก
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดดัน แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ท้องว่างหรือทับแล้วนี่
ท้องหกเดือนกว่า
หกเดือนกว่าพ่อได้ล่ะ
ปีศาจแดงจ้ะ
ปีศาจแดง ปีศาจแดง ผสมวันที่สิบเอ็ดพฤษภา ครับผม พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาหลายเดือนเตียวต้น นั่นละ อันผสมหลอดพ่อได้ล่ะ โอ้ ตัวตัวนั้นมันลูกไผ่น่ะลูกมันน่ะ
ตัวนั้นลูกตัวนี้
ลูกลูกว่าจะจะพอมันไหม
พอมันนั่นงัวกับบ้านจ้ะ
อืม สีแดง ตัวตัวนั้นแม่บ่ครับ
แม่นจ้ะตัวนั้นสามเก้า
ตัวนี้สามหมื่นเก้าทับไปละ โอ้ ทับโตตัวใดบาท โอ้ไงสามหมื่นเก้า แม่นี่ทับ ว่ายว่ายแสดสองหนึ่งห้า นี่ครับ ถ้าละเมียนี่นี่ทับตอนนี้ ผสมวันที่ หก พฤศจิกายน ครับ ต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อได้หลายไปได้อันนี้ได้แสนเท่าไหร่
ได้ จักหน่อยนี่ล่ะ
โอ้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  เป็นจะไปเลี้ยงครับ แม่สูงสูงร้อยสี่สิบบอกเดี๋ยวเนาะอ่าเนาะ
จ้ะ
เอาฝากเบอร์โทรได้อ่ะห้าพัน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามหกศูนย์ห้า
สามหกศูนย์ห้า
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์จากไสอ่ะ
จากอาสมาจ้ะ
จากอาสามารถเอามันมาเด้ออาเด้อขอบคุณหลายๆครับขออนุญาตย่างต่อกัน
จ้า
โอ้สวัสดีอ่ะอาเธอเลยนี่เปิดไลฟ์ไปได้ล่ะนี่
ห้าสิบห้าครับ
ห้าหมื่นห้า ท้องว่างขึ้นผสมแล้ว
ผสมแล้วครับเลยสองเดือนแล้ว
พอใด ห้าหมื่นห้าครับสูง สูงฮอดร้อยหกบ่ลูกนี่
เกือบอยู่ครับ
เปิดกันนั่นล่ะ
สิได้อยู่ดอก
มันบ่ พอได้ล่ะลูก
เลดบอย
เลดบอยนะครับ
เลดบอยเลดบอย
อืมเลดบอยเอาเปิดทางไหนกันล่ะลูก อันที่หมองผสมไหม
มาเดี๋ยว
ผสมวันที่เท่าไหร่ล่ะสามสิบกันยา สามสิบกันยานะครับ สูงไงครับ ต่อรองได้บ่ลูก
ได้ครับต่ออะไรครับ
อืมฝากเบอร์โทรนะลูก
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้า
สามสี่หกห้าจากไสล่ะ
ยะโสครับ
ยโสธรเฮาเนาะเอามันหมันนะลูกเด้อเอาเอาขอขออนุญาตย่างก่อน
ครับผม
เบิ่งบรรยากาศแล้วนะครับ สำหรับเสานี่งัวว่าหลายซ้ำเสาที่แล้วนะครับ สวัสดีครับอา
จ้า
แม่ลูกบ่ครับ
จ้า
เปิดไลฟ์ไปไหนล่ะครับ
เปิดไว้แสนหนึ่ง
เปิดไปหนึ่งแสน ท้องว่างบ่
ท้อง
นี่ผสมเหรอ
กำลังทับ
โอ้
ทับกาเลดไว้
ครับครับสูงร้อยร้อยสี่ที่บวกกันเนาะอ่าน
อืม
อันนี้ลูกกันพอไดนี่
นี่พริกแดง
พริกแดง เหยียบจึ้งครึ่งเนาะ <laughs> สมชื่อว่าพริกแดงเลยเปิดไปแสนหนึ่งครับ สูงร้อยสี่บวก เอาพี่น้องสนใจครับฝากเบอร์โทรหน่อยอ่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
แปดหกสี่เก้า
แปดหกสี่เก้าจากไสอา
พนมไพร
พนมไพรเนาะเอามันหมาได้อาเด้อ
จ้า
ขออนุญาตครับขอบคุณหลายๆนี่นะครับเปิดไปแสนหนึ่งต่อรองได้อยู่แล้วครับ
จ้าต่อรองได้
เปิดไว้หนึ่งแสนบาท
ตัวนางนอน
ใส่
กับแม่ลูก
นั่นบอกเปิดเท่าไหร่นั่น
เปิดเจ็ดหมื่น
เปิดเจ็ดหมื่น ลูกกันนั่นนั่ง อืม
ถ้าไปแล้วบอกเด้อทิ้ง
อืมตอนนี้ก็ทับแล้วครับ สูงกันร้อยสี่สิบบวกคือกันครับ ลูกพ่อใดครับลูกมันน่ะ คือบัด พ่อมันลูกไผ
ฮะ
ลูกมันพ่อพ่อใด
บอกเด้อทิ้ง
อืมใครก็ได้ให้เบิ้งลูกนะครับบัด นี่ครับลูกมัน ความสูงครับร้อยสี่สิบ เปิดไปเจ็ดหมื่นเนาะตอนอ่ะ อืม ราคาต่อรองได้นะครับเบอร์โทรตามมาหันนะครับเนาะอาเนาะอ่าครับผมเอาผู้ใดสนใจก็โทรตามเบอร์นั่นแหละครับ ถ้าอยากไปเรียก อันนี้ เจ็ดหมื่นต่อรองในอันนี้แสนหนึ่ง ขออนุญาตนะอาเด้อ ครับผม
เอาสำหรับเจ้าของรถไอ้คอปเตอร์ประกันฟ้านะครับเอาที่มือว่าทั้งหมดสองตัว เอาถามว่าลงมาได้เคลื่อนไหนจะเข้าเลยนะ เอาเคลื่อนไหนจะเข้านะครับ ไอ้คอปเตอร์ประกันฟ้า เอาเคลื่อนไหนผมจะเข้านะครับ เอาขั้นไหนเรียบร้อยเคลื่อนเลยครับเด้อ ขั้นไหนเรียบร้อยก่อนก็เคลื่อนก่อนครับ เอาพี่น้อง อ่ายังหลายอยู่ครับยังหลายอยู่เด้อเอาเคลื่อนก่อนครับพี่น้องผมเอาก่อน
ชมบรรยากาศไปกันครับ ไปดูไป ว่าได้ซื้อกันแล้วบ่ครับ ก็ได้นำกันได้กันหรอ
เงินเป็นหนี้เพิ่นดอก
ตี
ใส่หนี้เพิ่นซิดอก
โอ้เมียสาวหน่อยนี่
เอาสำหรับพี่น้องที่จับงัวทางรถแลนเข่าแลนออกเด้อ จับงัวจับกล้วยก็ดีครับ
ทางไหนเนาะ
กำลังซื้อกำลังขายกันอยู่
ชมไปครับพี่น้อง
เบิ่งรถสิแลนมา พยายามดึงออก
มาลองสนามใหญ่แล้วมันย่างยากแล้วครับ
หางัวกล้วยโค้มกันนะครับ มันไม่ได้มารถว่าอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง ดึงออกสักก่อน เอาขอได้ครับขอได้ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันครับ สวัสดีครับอันนี้แม่ลูกบ่ครับนี่
บ่ครับแยกแม่แยกลูกแล้วครับ
อันนี้ เปิดไลฟ์ไปเลยครับตัวนี้
โอ้บ่หลายหรอกครับเศร้าแน่ๆนี่หรอก
เศร้าเท่าไหร่
เศร้าหกครับ
เศร้าหกแม่มันเด้ตัวแม่นี่
แม่มันครับนี่ แม่มันก็เลยเศร้านี่ครับราคามัน
เศร้าหนึ่ง
ขายลูกไว้เศร้าหกก็เลยแม่เศร้า
โอ้ครับครับผม ต่อรองหน่อยเนาะครับ
ได้ครับต่อได้เบิดทุกตัว
อืมอืม
อยู่ในนี่ต่อได้เบิดทุกตัวครับ
ครับ เศร้า กันเศร้าหก ครับฝากเบอร์โทรด้วยฮะ ฝากเบอร์โทรนะครับ
อืมมันผมบ่ฮู้จักบ่โทษเจ้าของเลย
อืม มาจากไสครับ
มาจากแกตัวนี้นับกันนี่แหละแกตัวเฮานี่แหละ
ครับครับ ครับครับมันหมาเด้ออาเด้อขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ครับเอาสำหรับพี่น้องที่นำงัวนำโคมาขายนะครับ เอาขายแล้วซื้อไหมครับสายขายแล้วซื้ออีกกลับไปบ้านกันหาซื้อคือเก่าอยู่ครับ เอาพอซื้อได้พี่น้องก็ซื้อไว้เหลือรถครับฝากไว้สักวันก็ได้ครับ เอานัดนาแห่งสิหลายก็นี่ครับ อ่าพอนัดนี้มันจะติดเลือกตั้งครับอ่าพอทั้ง อ่าพ่อค้าบางคนก็จะเป็นกรรมการ อ่าหน่วยเลือกตั้งครับจัดสถานที่เลือกตั้ง อ่าผู้ละคนก็สิเป็นหัวคะแนน เอ่อกระยิบตัวไม่ได้ครับเอาฉะนั้นแล้วก็คงจะไม่ได้มานัดนี้
ไปลูกไป ไปหลับไป โอ้ยังยาก เออเปิดร้านมาได้ครับแม่นี่
แม่นี่เศร้าเก่าครับ
เศร้ากับ
เอาสำหรับเจ้าของรถอาปีครับทะเบียนใบไม้ต่อเต่า
ทับไป บ่
หกหก เจ็ดเจ็ด
เอามาจากโตครับมัน
มหาสารคาม
โอ้ แม่นี่เปิดเท่าไหร่นี่
แม่นี่สี่หาครับ
สี่หมื่นหาทับไป
เพราะว่าทับหรอครับเพราะว่าทับโตมาหรอ
อืมอืมสูงร้อยสี่สิบ พูดกับบักเทิกกับแม่นเดียวกันพะลุง
บ่ครับผมบ่แม่น
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียนหกหกเจ็ดเจ็ด
ต่อรองหน่อยเนาะครับ
ครับโตลงได้ครับ
มหาสารคามเด้อ
เอาฝากเบอร์โทรได้พะลุง
เอาจอดอยู่ทางด้านล่างนะครับ
ศูนย์เก้าหก
เอาได้ยินประกาศแล้ว
ศูนย์เก้าหก
ขยับรถจะเข้า
หนึ่งสองสี่สี่
อ่าพอเพื่อมันสวนทางกันครับ
หนึ่งสองสี่สี่
ศูนย์สามศูนย์
เอาหกใบไม้ต่อเต่า
ศูนย์สามศูนย์จากไสอ่ะ
จากว่าปีครับ
ครับครับมันหมาได้ได้ขอบคุณหลายๆครับ
หกหก เจ็ดเจ็ดมหาสารคามครับ เอาถ้าได้ยินประกาศแล้วก็เอาเกิดรถจะเข้าได้เลย
สำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ทำนี้ครับขอกล่าวคำว่าสบายดี